พี่นุ่นพี่เมย์ยังไม่ตื่นใช่ไหม แม่เมย์ผมยังไม่ตื่นใช่ไหม เราได้มีการ์ดจ้าเพื่อลูกเรามีการ์ดเอง
สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่
แล้วพาลูกหมีไปทานอะไรกันเนี่ย
สวัสดีครับผม แจกของแจกคนไปวันอาทิตย์ว่ะ ไม่รู้แหละใครไปวันที่31มีของแจก
แจกอะไรอ่ะ
แจกยังไงอ่ะ
เอาให้ทั่วถึงนะ
ไม่ทั่ว มันก็เป็นผู้โชคดีอยู่แล้วเราเป็นลัคกี้ดอลอยู่แล้ว
แจกลูกอมไงทั่วถึง
แจกรอยยิ้มทั่วถึงแน่
เขาต้องการแบบรอยยิ้มหนุ่มๆอ่ะแก่ๆเนี่ย
มาเปิดบัตรประชาชนมา
<laughs> อะ
โชว์เลยตรงนี้บัตรประชาชน
ไม่ต้องโชว์มันก็เห็นด้วยตาเนื้ออยู่แล้วปะว่าใครหนุ่มกว่า ดูก็รู้ ก็ตีแรงมาก
ใช่ไหมแรงสิคนบ้าอะไรว่าตัวเอง
จริง ผอม
กินเสร็จเมื่อไหร่นี่อ่ะ
ๆก็ค่อยๆไงไม่รีบ
กินได้เรื่อย
เล่นนี่ก่อนอยากเล่น คำต้องเชื่อมรู้จักไหม
รู้จักแต่คำต้องห้าม
ๆต้องเล่นบอร์ดเกมเพราะต้องเล่นบอร์ดเกมด้วยกัน
เล่นบอร์ดเกมดิคูปอ่ะ
บอร์ดเกมสนุกมาก
มาเล่นกันไหม
ฉันเป็นดุ๊
นี่ไงแล้วก็ไลฟ์เล่นกันเล่นบอร์ดเกมมาสิ
ฉันเป็นดุ๊ มาสิ
เออบอร์ดเกมอยู่บ้านสิ
ยุมหัวตีไปเลยเปอร์
มันต้องเล่นหลาย
อยากเล่น
แรง
คน
ไม่
มากนะ
เธอ
นี่อยากเล่นนี่เนี่ยคำต้องเชื่อมกับคำต้องห้ามอ่ะที่มันติดหัวอะไรอย่างเงี้ยอยากเล่นอ่ะ
อ่ามึง แต่พี่คนนึงมีแต่ว่าตอนนี้บ้านติมีแค่3 เกมบอร์ดเกม
เล่น
เออมันต้องเล่นหลายคนอ่ะมันต้องใช้ 3-5
แ
ใช่
คน
ต่นี่ชอบมากเวลาเล่นแบบคำต้องเชื่อมเงี้ยแล้วบางคนมันจะงงๆอ่ะมันจะชอบ
แต่ฉัน
ใช่
สลวน
ชอบเล่นเกม
อยากเล่นอยากเล่นอ่ะ
มันจะมีสามก๊กอะไรอย่างงี้ด้วยครู
คู สามก๊ก คู
มันต้องเล่น
โอ้ยพี่เบน
รอบหน้าแบบ ไม่รู้จะชวนใครตอนนี้5 คน 6 คนละ
ได้มาสิมาสิ
โอเคโอเค
Werewolf
Werewolf ก็มี
จะอยากเล่นคำต้องเชื่อมอ่ะ แต่มันต้องมีคนกลางที่แบบเก่งๆแหละ
เขาบอกว่ายังไม่มีรายการเชิญไปหรอเปอร์เนี่ย
ใช่พี่
เชิญไปรายการอะไรครับ
คำต้องห้ามอ่ะ
อ๋อไม่มีเลยอยากไปอ่ะ อยากเล่น
ทำเองเนี่ยก็เล่นกับแอลลี่
ทำได้ดี ทำได้ดีหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าจะทำให้ได้
ไปเล่นกับแอลลี่เนี่ย
เดี๋ยวที่แขกมาส่งมาให้ด้วยนะจะได้จับว่าของไหนของใคร ช่วงนี้สุขภาพไม่ดี
กล่องเนี้ยของพี่เก๋
กล่องไหนของพี่เก๋กล่องไหนของพี่แคน กล่องไม่กล่องแรก
อันเนี้ยของแคนของพี่แคนของพี่เก๋
ของพี่แคน อันนี้ของพี่เก๋
ขอทิชชู่หน่อยจ้ะ
และอันนี้ของ ใส่กล่องไปให้
ไม่ต้องหรอก เขาบอกไม่เป็นไรเปอร์
อยากเห็นไปออกถ้าโลกนี้ไม่มี GPS
อ๋อ
ออกคู่กัน
โอ้บันเทิงนะเพราะว่า
หลง
GPS 100%
<laughs> เขาไม่ให้ใช้
เนี่ยเอาเลยเล่นคำต้องห้ามเดี๋ยว
มาดิ
สองคนอ่ะหาไม่ได้กระดาษ
กระดาษก็ได้อะ กระดาษก็ได้
และอันนี้ต้องหันอันนี้ต้องไม่เห็นนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะอันนี้นะ
เขาเล่นคำต้องเชื่อมไหมล่ะถ้างั้นอ่ะ
เชื่อมยังไงอ่ะ
คำต้องเชื่อมคืออย่างนี้สมมตินี่พูดคำอะไรก็ได้ขึ้นมาคำหนึ่งต้องเป็นคำนามเท่านั้นรู้จักคำนามปะ นามคือเป็นชื่อคนสัตว์สิ่งของที่ไม่ใช่แบบเดินหรือวิ่ง แต่ถ้าเกิดสมมติจะเป็นเดินก็ต้องเป็นการเดินเนี่ยจะเป็นคำนามได้
สมมติ สมมติ
ความอย่างเงี้ยได้
นะ ต้องสลับ
แล้วคือห้ามพูดคำ
ถ้าช้ากว่าจะสมมติว่าจับเวลาสักนับหนึ่งถึงห้าอะไรเงี้ยคือหมดเวลาโดนทำโทษ
สอง หนึ่ง สองสามครับไม่ได้ก็คือแพ้ถ้าแพ้ต้องกิน
อันนี้อ่ะใครแพ้ก็กินแครอทไป
พริกไม่
นี่
พริก <laughs> มะนาวมะนาวมะนาว
นี่
มะนาว
มา ใครแพ้กินพริกมา1 เม็ด
ได้ อ่ะ
อ่ะ
2 เม็ด3 เม็ด
แล้วมี3รอบอ่ะ3รอบ
จบ
กินพริก1 เม็ด
กินพริกกินแล้วก็กินดอกไม้1 เม็ด
ไม่ทะลึ่งทะลึ่งตึงตัง
แล้วก็กินผักนี้1 อัน
ทะลึ่ง มา
ทั่ว
คืออย่างนี้แล้วห้ามพูดคำซ้ำสมมุตินี่พูดคำว่า ดอกไม้
อ่า
ดอกหญ้า
ห้ามพูดคำว่ามีดอกห้ามพูดเนี่ยอย่างเงี้ยห้าม
อ่ะสมมุตินี่ดอกไม้
ดอกมันจะมีคำว่าดอกห้ามพูด
ใช่ เพราะมันซ้ำไปแล้ว
ต้องพูดอะไรดอกไม้หญ้า
เพราะว่ามันใช้ไปแล้ว
ใช้ไปแล้ว
แต่มันต้องเชื่อมคือหมายถึงว่าต้องใกล้เคียงกันเงี้ยหรอแก้วหลอดอะไรเงี้ยหรอ
มัน ไม่สมมุติว่าเป็นจานต้องอยู่ในหมวดหมู่ช้อนส้อมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเออ
คือ มันต้องเชื่อมกันแล้วมันจะต้องเชื่อมกันแบบอ่ะถ้าสมมตินี่
แล้วมันจะเชื่อมกันหมดได้ไงมันต้องหาหมวดหมู่มันปะ
ไม่เกี่ยวอ่ะสมมติอย่างนี้สมมตินี่บอกว่าพริก
ไม่ต้อง มันจะไปกันเอง
แล้วอ่ะสมมติติได้
กระเทียม
กระเทียมมะนาว
สมมติกระเทียมเสร็จแล้วสมมติเป็นชั้นแดคูล่าอ่ะสมมติไม่สมมติอ่ะกระเทียมปุ๊บแดคูล่าถ้าเกิดสมมติเธอรู้สึก
เริ่มเลยไหมเริ่มเลยไหม มัมมี่
เธอก็บอกว่าเลือดก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เธอ challenge ได้
อะไรนะ
แต่คูล่ามันเชื่อมโยงอะไรผีเลือดอะไรอย่างเงี้ยเออ
นี่แดคูล่า ได้หมด
ฉันก็จะมาต่อเอง
คือใน
แล้วมันมี
ผีกระหังอะไรเงี้ย
แบบ
ห้ามพูดกระหัง
challenge ไหมมี challenge ไหม challenge
challenge ถ้า
challenge ถ้า
คือ
เกิดสมมติเรารู้สึกว่าไม่เข้ากันอ่ะเรา challenge ได้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเขา
มันดูไม่ เออ challenge ได้
challenge แล้วเขาอันนี้เป็นตัวตัดสินนะถ้าเกิดสมมติ challenge นี่ตัดสินว่า
ใครตัดสิน
challenge ได้หรือเปล่า
ให้นี่ตัดสินทุกคน
ไม่ให้แฟนคลับตัด
ให้ทุกแฟนคลับตัดสินไปเลย
ให้แฟนคลับตัดสินถ้ามี challenge
โอเค
เราจะเอา challenge เราจะเอาแค่5คอมเมนต์แรกพอ
ใช่เหรอพี่เก๋
โหวตว่าใครชนะ
เนี่ยเขาบอกว่าตีคิดแล้วเอาไว้สร้างศัพท์ใหม่ไปเลยตีคิดได้อยู่แล้วแล้วชนะแน่ๆ
ไม่ใช่ดิมันต้องเป็นศัพท์ที่รู้ทั่วถึงกัน
แม่เดี๋ยวดูแม่ฉันให้ challenge แน่นอน
มา
อ่ะใครเริ่มก่อน
เคยได้ยินไหมลูกฉันทำอะไรก็ถูก
อ่ะใครเริ่มก่อน
ทำอะไรก็ถูก แต่มันมีไม่กี่ครั้งหรอกที่ลูกเราจะโดนแกล้งอ่ะ
<laughs> ใช่
เราอยากเห็นกันหรือเปล่า
เริ่ม
อ่ะใครเริ่ม
ให้เริ่มก่อนนะ
คนสูงอายุก็เริ่มก่อนเลย
โอ้โห
ไม่ต้องกินน้ำมาพูดเลยงั้นละเราอ่ะ
เป็ด
การไหว้เจ้า หนึ่ง
ไก่
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ห่าน
ห่านแล้วเหรอ
หนึ่ง
สอง
หงส์
สาม
สามหก
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สีขาว
สาม
ได้ด้วยเหรอ
ได้ได้ได้อย่างนี้แหละ
อ่ะก็ challenge สิไม่ได้ก็ challenge สิหนึ่ง
challenge
อ่ะ challenge อ่ะ
ฉันขอ challenge
อ่ะ challenge ว่า
ได้
อ่ะ challenge ว่า
ทำไมสีขาวกับห่านไม่ได้
ทำไมสีขาวอาหารไม่เข้ากัน
คุณคิดว่าไง
เพราะว่า 4-5 อันที่เราพูดมามัน
ไม่
ไม่นับ
เกี่ยวกับ
สี่ห้าอันขอแค่อันนี้อันเดียว
เอาแค่อันเดียวคือเอา challenge แค่สองคำ
เอาไหนบอกว่า
ไม่ใช่
เขาจับแค่คำซ้ำ
เออ
แต่ challenge เป็นคำต่อคำ
แม่ครับขอ challenge ด้วย
โดนฟ้อง แม่แม่เขาก็ดูมาแล้วเขาจะไม่เข้าข้างลูกในทางที่ผิดแน่นอน
ความที่ เปอร์นั้นพูดสีขาวโดยที่เขาห่านเป็ดหงส์อะไรกันมาแบบที่มันเป็นตัวเป็นตัวเป็นตัวอยู่ๆเขาจะมา
ค่ะ
color เลยตีคิดว่ามันไม่ได้ตีขอ
เออ
challenge ครับผม
อ่ะ
แม่
เออ
คืออย่างนี้
ถ้าเอางี้ ถ้าให้เปอร์แพ้กด1แต่ถ้าตี challenge แพ้กด2พิมพ์เลยครับแม่
ให้ฉันพูดก่อน
อะไร
สีขาวกับห่านอ่ะเข้ากันอยู่แล้วเพราะห่านจะเป็นสี
ไม่เข้าเขาพูดก่อนเป็ดหงส์
ห่าน คำ
ไม่มี
ไม่เกี่
มาหงส์เป็นสี
ไม่ได้ไม่ได้
ยวเขา
ขาว
เขาจะนับ challenge แค่สองอัน
เอาแค่คำนี้คำที่พูดเขาคำต่อเขาเอาแค่คำต่อคำก่อนหน้าคำเดียวซึ่งห่านกับสีขาวเข้ากันเพราะว่าภาพในหัวของทุกคนห่าน
เขาบอกสองสองสองคือตีชนะสองคือตีชนะ
ภาพในหัวคือห่าน
สองคือตีชนะถูกปิดปาก
เป็นสีขาว
ตีชนะ
ไม่มี
ตีชนะ
สี
ทุกคนเดี๋ยวเข้าข้างในทางที่
บอก
ตีชนะ
ผิด เราพูดในเกม
ตีชนะ ตีชนะ โอเคเย้โอเค
ตีบอกว่าหนึ่งคือตีสองคือเปอร์
กินพริก
สองก็คือฉันแก
กินพริกกินพริกเลย
มาไหนดูก่อน
กินพริกเลย
เปอร์ชนะตีโดน
เอาใหม่ ตีโดน
เดี๋ยว
สองคือแก
นี่ไม่ได้เข้าข้างเปิดแต่
ไม่
ก็แกบอกว่าหนึ่งอ่ะ
เรื่องจริงอ่ะ
ผมขอ challenge
หมดสิทธิ์ challenge แล้ว
ผมขอ challenge แฟนคลับ
มันหมดสิทธิ์หมด challenge แฟนคลับ
ผมขอ challenge
ไม่เป็นไรทุกคนเราจะปกป้องทุกคนเองนะ
ผมขอ challenge ครับ ศาลที่เคารพ
อ่ะ
ผมโดนกลั่น
อ่ะ
อ่ะถือว่าเอาใหม่เอาใหม่ถือว่า
แกล้ง
อ่ะอ่ะ
ซ้อมถือว่าซ้อม
อ่ะซ้อม
ซ้อมทำความเข้าใจ
ศาล แด่ศาลที่เคารพครับ
อ่ะใหม่
แล้วถ้าจะ challenge อ่ะมันจะ
ผมนายธนพล โดนแม่มีเมียแล้วก็คูเปอร์
เบา
ถ้าจะ challenge อ่ะเรา challenge แค่คำ
ก็โด นแกล้งครับผม
เฮ้ย
ก่อนแล้วก็คำที่เราตอบนะ
ต่อคำต่อคำ
ไม่เอาคำหลัง
แต่แค่ที่บอกคือห้ามคำซ้ำอย่างเช่นสมมติ
เนาะ
ใช่
พูดว่า นั่นแหละดอกไม้
สมมุติว่าพูดเป็ดไก่ไปแล้วห้ามพูดเป็ดไก่ซ้ำ
อ่า
อ่ะสมมติไก่มาแล้วแล้วอยู่ๆวนไปวนมาไปพูดไก่แจ้อย่างเงี้ยก็โดนเพราะมีคำว่าไก่ซ้
เออ
โอเค
ำอ่ะมาเริ่มใหม่
โอเคมา
โอเค
ให้เขา
เขาบอกว่าอะไรก็ตามลูกพี่ถูกเสมอแล้วก็ถ้าจะให้พี่ลูกพี่กินพริกอะพี่กินพริกเอง
ไม่เป็นไรการกินพริกมันคือการเผาผลาญการ
เออ
burn ตีบอกตีอยากลดน้ำหนัก มา
มาเริ่ม
เริ่มอ่ะให้เริ่มใหม่
เครื่องบิน
สจวต สาม
เครื่องชุดเครื่องแบบ
โดน
ทำไมอ่ะ
มีคำว่าเครื่อง
เครื่องเออใช่เครื่องบินฉันเครื่องแบบ
เครื่องบิน ชุดเครื่องแบบเครื่องคำว่า
ไม่ได้
ไม่ของแกเป็นสจ๊วตนี่
เครื่องซ้ำ
ไม่ใช่
เอาในบอกอันสุดท้าย
บอกว่า
เอ้า
ไม่คืออย่างนี้อ่ะเอาใหม่นะชาอันแรกอ่ะอันแรกคือบอสตอบไปแล้วว่าเครื่องบินใช่ไหม
คืออะไรเออ แล้ว
แล้วพออันที่สองเปิ้ลตอบว่าสจวต
สจ๊วต
อันที่สามบอสตอบว่าชุดเครื่องบินมันมีคำว่าชุดเครื่องแบบเพราะมันมีบอกแล้วว่าห้ามซ้ำกับคำแรกแต่ไอที่บอสชา
ชุดเครื่องแบบ คำแรกนี่คือไม่ว่าจะ
ใน
ทั้งหมด
กี่แรกทั้งหมดเลยเหรอ
หนึ่งรอบในหนึ่งรอบห้ามพูดคำซ้ำ
ถูกต้อง ถูกต้องไก่แจ้เมื่อกี้ก็พูดเลยเนี่ยที่เปิ้ลบอกว่าถ้าตอบไก่ไปแล้วรอบแรกห้ามพูดไก่แจ้
สมมติมาเป็นไก่แจ้
ไม่ได้
หรือขนไก่ไม่ได้
ผมขอ challenge
ส่วน challenge น่ะการ challenge คือการที่เราเริ่มอันแรกของเปอร์แล้วมาเริ่มอันที่สองของบอส อะไรอย่างนี้หรือเปอร์แบบอย่างที่บอกสี
สรุปเขาเก็บไปแล้ว
นี่อันนี้ยังอยู่มาให้อีกตาหนึ่งครั้งนี้คือโดนแล้วนะไม่รู้แหละ
เอาใหม่
อามา
<laughs>
ฉันชอบกินพริกอยู่แล้ว
คุณรอดไปสองแล้วนะ
เอามา
มา
เริ่ม
เขาบอกพอสงสาร
เริ่ม
สงสารตี
ไม่เริ่ม
อ่ะ
เห็นไหมแฟนคลับยังอยู่เลย
เอาอะไรดีอ่ะ
ไหนไปเริ่ม
ขนมหวาน
ไข่เค็ม
ซาลาเปา
เผือกทอด
น้ำมัน
การทอด ทอด
โอ้โดน
นี่เป็นตัวอย่างให้ดูเห็นไหมเขารู้แล้ว
กิน กินกิน กินกิน กิน
รอเวลานี้ป่ะ
กิน
แล้วเนี่ยรอดไปสองแล้วอยู่
อ้าปาก
แล้วเร็วมากเลยตัวเองเสียไปสองรอบ
อ่ะกินด้วยกันอ่ะกินด้วยกันก็ได้กินเดี๋ยวกินเป็นเพื่อนเดี๋ยวกินเป็นเพื่อน
ไม่ต้องเราจะแก้แค้นอีกหนึ่งแมตช์
ไม่ยอม
เดี๋ยวกินเป็นเพื่อนกินเป็นเพื่อน เห็นไหมบอกเขาเองลืมเองเฉยได้ไงวะ
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่
เห็นไหมเนี่ยเวลาจะเล่นอะไรเอา
เริ่มเข้าใจละเริ่มเข้าใจเกมละ
ไม่เวลาจะเล่นอะไรมันต้องแบบกติกามันต้องแบบคุยให้ชัดเจน
อ่า
มันต้องแบบชัดเจน
เขาชัดเจนแล้วแต่คุณงง
เขาอธิบายประมาณ800รอบ มาเอาใหม่อีก
เริ่ม
มา
นี่เริ่ม
ชิงช้าสวรรค์
บอกว่ากูเริ่มชิงช้าสวรรค์โอเคอ่ะจริง
อ๋อ ไม่เริ่มแกเริ่มโอเคแพ้
อ่ะ
นี่ล้างไพ่ล้างไพ่
ให้แกเริ่มให้แกเริ่มล้างไพ่ล้างไพ่ล้างไพ่ ฉันขอ challenge
ยังหงไทย สาม
ยาดม
คนแก่
นะอะไรเดี๋ยวนะใหม่ดิส่งไทยอันนี้อะไรวะ ยาดม
คนแก่
คนแก่
อันนี้ไม่ได้ละแพ้ละ
ฟันปลอม
ไอ้
ทันตแพทย์
อ่า
หมอสัน
ยันฮี
น้ำแร่ เออ เอออันนี้
ขวด
อ่า
ฝา
อ่า เอาแล้ว
หนึ่ง
กระติก
อ่ะพลาสติกใช่ไหม
กระติก
ฮะอะไรนะ
กระติก
กระติก พลาสติก
ฮะ
เคมี
อะไร
พลาสติกพลาสติก
เพราะกระติกพลาสติกก็โดนแล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้มันเป็นคำมันเป็นหนึ่งคำ
ไม่ได้
ได้ได้กระติกพลาสติก
ห้ามต้อง
ไม่มัน
โดน
ไม่ได้
เป็นคำเดียวมัน
เออ
มันต้องเอา
เป็นหนึ่งคำฉันขอ challenge
หน้าปกมัมมัม
ฉันขอ challenge
มัมมัมกู๊ดบอย
ทุกคน
บอกกู๊ดบอยมัมมัม
ขอ challenge
มัมมัม
ไม่ได้
ไม่
เก่งมาก
เดี๋ยวจะเปิดให้ดู
ให้ทุกคนขอ challenge ไง
ไม่มีเขาไม่มี challenge ตัวเองหนูอันนี้คือโดนเลย
ขอ challenge
โดนเลยเพราะมันซ้ำนี่ไงแฟนคลับพิมพ์ดูจริงๆเขาพิมพ์บอกติกติกกระติกเห็นไหม
อันนี้เขาไม่มี challenge หน้าปกมัมมัม กินจ้า
ไม่ได
กินจ้ามา
กินจ้า
้
challenge ไม่ได้แล้วจ้า
ไม่ได้
นี่
ฉันขอ challenge
คุณอัญญารัตน์ challenge ไม่ได้นี่หนูหน้าปกมัม
อ่ะมัม
มัมมัม
มัมมัมกูดบอย
good boy good boy มัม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 เก่งมาก
แค่พริกจะไปกลัวอะไร
แล้วกินหมูแดงทำไม
กินปลา เมื่อกี้อ๋อเมื่อกี้คือเผ็ดเหรอเมื่อกี้
เผ็ดดิ
เหมือนเผ็ดเลย
ไม่ได้กินด้วยรอด
ก็มึงกินปลาเนี่ย เห็นไหมจริงๆอีเล่นเกมอย่างนี้สนุกนะอยากมากินพงกินพริกกันดีกว่า
รอให้
กินมะนาวกินเกลือกิน
หมีเนยมา
หน้าโปกมัมมัม เห็นไหม
เนี่ยเขามายาวเลยเนี่ยเห็นไหม
ตอนนี้เราเสนอกันอยู่เอ้ยเสนอว่า
พลาสติกกระติกมาจากพริกรากศัพท์เดียวกัน
พลาสติกกระติก
โดนก็ได้จ้ะโดนไปแล้วจ้า
ยอมยอมยอมแล้ว
โดนไปแล้ว
ตอน
ปล่อย
จ้าโดนไปแล้วจ้า
แรกอาจจะพูดว่าหมอ เหมือนกันแต่เหมือนหมอกลัวหมอซ้ำจำไม่ได้ก็เลยแบบ
อันเนี้ย นางเป็น
เอาหลายไป
ไปทันตแพทย์
อ่า
คนเนี้ยนางเป็นมัมหมี่คูเปอร์แน่นอนคนเนี้ย
อุ้ยไม่จริงหรอกคือทุกคนอ่ะเขาจะเข้าใจ
นางเป็นมัมหมี่คูเปอร์แน่
ทุกคนเขาจะเข้าใจตี
อะไร
อะไรอะไรอะไรว่าแอบแคะฟันตรงนี้เดี๋ยวแพนกล้องหรอก
แฟนดิ
มันรอดมาสองแล้วมันจะมารอดอีกไม่ได้หรอก
ไม่จริง
สรุปเสาร์นี้ไม่มีเสียงร้องนะกินพริกแสบคอไปหมด
จริง
บอกแล้วให้เอามะนาวมะนาวจะได้ล้างคอเมื่อกี้
อุ้ย ครั้งหน้า
ข้างหน้าทำไม
มาเล่นกันกินมะนาว
กินอยู่แล้วอร่อยมาก
ไม่แต่มันอร่อยแต่มันแบบ
แต่พอกินหลายๆรอบมันก็เริ่มไม่อร่อยไง
คูเปอร์เก่งมาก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 ถอดเสื้อ ลอยตอนเนี่ยมีร้องด้วยมีครับมีคนร้องเพลง
เฮ้ย ใช่ มีร้องไห้ด้วยเพราะมีคนกินพริกไปแอบร้องไห้เมื่อกี้น่าสงสารปอบอยู่ตั้งนาน
มีคนร้องเพลง ใช่
กินพริกร้องไห้
เบามากมีอะไรหนักกว่านี้ปะ
ตัวเราไง
ได้ได้
อุ๊ย นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ทำไมอ่ะ ทุกทีก็ผมยาวมาโดยตลอดคิดยังไงถึงผมสั้น
ใคร อยากตัดผมสั้นคือจริงๆอ่ะคือช่วงนี้อยากตัด
แล้วทำไมมันต้องงอง
อ่าอ่า
มันงอของมันเอง อันนี้คือไม่ได้ทำอะไรนะมันงอของมันเองนะทุกคน
งอเหมือนอันนี้เลยอ่ะ
งงงงอเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
งอเหมือนอันเนี้ยเพื่อน
แล้วทำไมตอนนี้ตีไว้ผมยาวอ่ะ
คุยกันค่ะไม่เกี่ยว
ทำไมตอนนี้ตีไว้ผมยาวอ่ะ
อะไรนะ ก็ไว้อยากจะอยากไว้อ่ะทำไม
เอาผมเดี๋ยวกับไว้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 เลยเหรอ
ก็อยากไว้อ่ะ
31ที่ไหนกี่โมงคะหรือ
31นะครับอ่ะเรามาทวนกันหนึ่งรอบก่อนจะไป31ที่เดอะมอลล์บางแคเวลา 4 โมงเย็นนะครับเรามีกิจกรรม อะไรอ่ะ
โคตรแย่เลย
เป็นไงมาเขาเรียกอยากโศก
เนี่ยลูกอ่ะมัมหมี่แบบลูกถูกทุกอย่างอ่ะเข้าใจปะ
ได้31 4 โมงเรามาเจอกันนะครับเรามีกิจกรรมสนุกๆเนาะ หรือเราเอาพริกไปกินที่งานเลยให้มันรู้กันไปเลยว่าใครจะเก่งกว่ากัน
ไม่ได้ โอเคทุกคนอย่าลืมเจอกันนะครับผมที่งานมาติโน่
นี่
ที่เดอะมอลล์บางแคนะครับเดอะมอลล์บางแค
อย่าไปโน่น
เวลา 16 นาฬิกาหรือว่า 4 โมงเย็นนะครับมาพบกันกับพวกเราตีตีและคูเปอร์นะครับผมส่วนคนที่ได้รับรางวัลก็มาเอารางวัลของตัวเองด้วยนะครับถ้าไม่ได้มาเอาก็อาจจะเป็นสิทธิ์ให้คนอื่นไปนะส่วนคนที่มางานเดี๋ยวคูเปอร์เขาจะถอยรถให้คนละคันครับ
ครับ
พูดเหรอพูดในไลฟ์ตอนไหน
ใช่เขาจะถอยรถมา
เหรอ
เป็นรถอะไรก็ได้ไง
งั้นเดี๋ยวปิดไปด้วย
แล้วถอยรถให้คนละคัน
ทุก
เจอกันจ้า
คนไปตัดถ้าอยากได้รถไปตัดคลิปเอานะมันเป็นหลักฐานทางชั้นศาลได้ว่าแบบออกรถคนละคันนี่ตัดแค่นี้เลยออกรถคนละคันนี่ได้เลยเป็นหลักฐานทางชั้นศาลได้
ใช่ รถอะไรก็ได้เปอร์เขาบอกเปอร์ให้ไม่ใช่ฉันให้
รวยเวอร์
บอกเปอร์ให้
เป็นรถโอเล่ช็อกโกแลตเป็นรถอะไรก็ได้
ใช่
ใช
ใช่
่
ไปรอก่อนห้างเปิดเลยนะเขาบอก
ได้เลยทุกคน
ถอย นี่ไงเขาชื่อคูเปอร์ใช่ไหมเขาจะถอยมินิคูเปอร์ให้คนละคัน
เออ
โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปแล้วนะ ไว้เจอกันนะครับวันเสาร์ ที่ 31 ใช่เสาร์ที่31เจอกันนะครับบ๊ายบาย
เสาร์เหรอ
พรุ่งนี้วันศุกร์
พรุ่งนี้วันศุกร์อีกวันก็วันเสาร์ก็ถูกแล้ว
เจอกันวันเสาร์ไงก็ใช่ไง
ก็ถูกแล้วแล้วตัวเองถามเสาร์เหรอ
ใช่ คือวันเสาร์ไงวันศุกร์ไปคนเดียว
อ๋อโอเคโอเค
วันศุกร์ไปคนเดียว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย